ม่อนๆค่ะนำเสนอเมนูใหม่ค่ะข้าวผัดปลาเค็ม เอ้ยข้าวผัดปลาทูเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
วัตถุดิบเราเป็นอะไรบ้างคะ
วัตถุดิบเหรอคะเราก็จะมีกับข้าวเหลือกินเรานะคะโดยการที่เป็นปลาทู ปลาทูได้มาจากแม่กลองปลาทูปลาทูปลาทู มันไม่หมด เราก็เลยจะเอามันมาผัดข้าวผัดกิน เอ๊ะมีอะไรเหลืออีกนะ มะเขือโอเค มะเขือ ได้มะเขือ ใช้ได้ใช้ได้เรามีของประกอบแล้ว น่าจะพอ ครึ่งเดียวก็พอ เยอะเปลือง พระเอกของเราค่ะปลาทูทอดให้มัน แข็งๆสักนิดนึงนะ
iPad มีกลิ่นได้คงจะดีรับกลิ่นได้
หอมรับรอง ชัวร์ เด็ด อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ ปลาแดกบองเอ้ยปลาร้าบองนะคะอันนี้ของร้อยเอ็ดเขาบอกว่าสูตรนี้อร่อยสุดๆ ใส่ลงไป1ช้อน เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็นี่ก่อน เราคลุกกันในกระทะเลยแล้วกัน ง่ายดี ดึกแล้วด้วย ถ้ากินดึกกว่านี้มันจะไม่ไหว ใครไม่กินปลาร้าก็เปลี่ยนใหม่ได้นะคะน้ำพริกกะปิก็ได้แต่พอดีว่าวันนี้น้ำพริกกะปิที่บ้านไม่มี คลุกข้าวเสร็จแล้วพร้อมแล้วก็ ผัดได้เลย เติมความ มันของข้าวด้วย ไข่เค็มไอโอดีน เสริมอาหาร
ปลาร้าก็สุกแล้วใช่ไหม
ถูกเรากินปลาร้าสุกเราไม่กินปลาร้าดิบ โอเคหอมแล้ว จัดใส่จานกันเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ ตอนแรกเราต้องเอาปลาทูตัวเด็ดของเรารองก้นไว้นะ ตักข้าวใส่ ให้มันพอเซ็ตตัวอยู่ในถ้วย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยยื่นหน่อย
กดพอแน่นกดพอแน่น เสร็จแล้วเราก็ คว่ำ ช่วย โอ้ยไม่แน่นเท่าไหร่เลย แต่ก็พอใช้ได้ แต่งด้วย ไข่
มือล้างหรือยังคะ
ล้างแล้ว กินช้อนกลางล้างมืออย่างดี ไข่ พาดด้วยหนึ่งเส้น ขอพาดอีกหนึ่งเส้น ชึบ เส้นหนึ่งชึบ มะเขือที่เหลืออยู่ในตู้เย็น ว้าว ว้าวมะเขือแก่ตรงนี้ เขือ หอม ใครชอบหอม ใส่มันเยอะๆ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ก็ว่ากันไปนะคะ พริก โอ้ไม่อยากจับเลย อ่ะ นี่ ปิดท้ายด้วย มะนาว เพิ่มความเด่น เสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว ขออีกหน่อย
เริ่ม
เสร็จแล้ว น่ากินไหม ชิมให้หน่อย
มันอะไรอ่ะ
ทำแล้วไม่กล้าชิม บีบมะนาวก่อน เพราะว่าถ้าบีบมะนาวแล้วมันจะแจ่มขึ้น
ข้าวคลุกกะปิเหรอ
ไม่ มีไหมล่ะกะปิ กะปิไม่มีก็ใส่
มี
กะปิไม่มีก็ใส่
นี่อะไรอะ
มะเขือ
มะเขือ
โอ้โหได้กินปลาทูด้วยอ่ะ
มองไม่เห็น ข้าวคลุกปลาทู
บอกให้ชิมนะคะ ไม่ได้บอกให้กิน
ถ้าชิมไม่ใส่ทุกอันแล้วจะได้รู้เรื่องไหมเนี่ย อร่อย อร่อย ปลาทูก็อร่อย
พี่ก็ไม่เอาเหรอ
ต้องคลุก
ไหนหาบอกก็อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ๋อปิดจบกองจบ ไปถึงที่เราแล้ว